ของตกแต่งบ้าน <laughs> กล่องอะไร ดูตัวอันนี้เด้อ ตาก็ไม่มี มีแต่จมูก อันนี้พวกของไอ้ห้อยต้นคริสต์มาส น่ารัก สีเขียวก็มี เอาไปแต่งคริสต์มาส เด็กน้อยสองตัวกินนม กินนม กินนม มีแต่กล้าเก็บเห็ด <laughs> เอาไปใส่เห็ดเนี่ย เอาใส่เห็ด เห็ดก็ไม่มีให้เก็บหรอก
นี่ไง นี่ นี่
ไหน
อะไรนะลูก โอ้ สวย
กล่องใส่ของใช้เล็กๆ น้อยๆ อุ้ย มีฮอดสุ่มไก่ อุ้ย สุ่มไก่ให้น้อง สุ่มไก่
แม่ ไอ้สุ่มหาปลานี่ไง
เออ อันนี้ที่หาปลา ที่หาปลา
หาแบบเนี้ย เอามาแล้วก็เอา
เอามือจก
อะไร
สุ่มหาปลา หรือโต๊ะชั้นน้อย
แต่ว่ามือมัน
เยอะแยะเลยค่ะทุกคน ของแต่งบ้านนะ นี่เป็นโคมไฟ โต๊ะ โต๊ะน้อย
จริงๆ มันเป็นโคมไฟ แต่เราใช้สุ่มหาปลา
เป๋า สมงสมุด สมุด
นี่ดินสอไม่ใช่เหรอ
ดินสอ เป๋าใส่ดินสอ อันนี้เป็นโซนสมุด
ให้ไอ้ฝน
อุ้ย เออ ที่แค่หูแบบที่ไทยเลยนี่เห็นไหม
นั่นเลย
โอ้ ไม่ใช่
โอ้ย ไอ้
ที่ถักเขา อะไร
ที่ทำเค้ก
เออ ไอ้ที่ถักไหมพรมเขานึกว่าที่แคะหู เออ เอาไประบายสี พู่กงพู่กันค่ะ ยางมัดผม
นี่ไงแปรงสีฟันจิ๋ว
<laughs> ที่นอนบนเครื่องบิน ตะกร้าใส่ผ้า หัวหมวก
Max.
น่ารักลูก
Det er Mamma, det er jo
กันแดด
Mamma, ta på den.
Ta på den.
Ikke ta av huet.
แป้งถูผ้า อุ้ยนุ่มแท้ นุ่ม
อืม
Nei, jeg vet ikke hva stil hun har.